ใช้แล้วทิ้งเหมาะกับใคร เหมาะกับคุณไหม ไปดู ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงใช้แล้วทิ้งนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมมากนะรวมถึงพัฒนาต่อยอดไปไกลกว่าใช้แล้วทิ้งยุคแรกๆเยอะมากถ้าบอกคร่าวๆว่าไอ้เจ้าใช้แล้วทิ้งตัวนี้เหมาะกับใครจุดเด่นอย่างแรกเลยคือเรื่องของความสะดวกแล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากไม่ต้องดูแลรักษาเยอะนะครับคือใช้ง่ายนะครับจนทำให้ตัวผมเองเนี่ยนิยามว่าเป็นพอตของคนขี้เกียจนั่นเองนะครับเพราะว่าการใช้งานเนี่ยมันชิลมากเลยนะครับเรามาดูกันว่าทำไมใช้แล้วทิ้งถึงเหมาะกับคนขี้เกียจนะครับข้อแรกนะครับไม่ต้องเติมน้ำยานั่นเองนะครับคือตัวนี้หลักๆแล้วเน้นในเรื่องของการใช้ทันทีอ่ะเพราะว่ามันมีน้ำยาด้านในอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเสียเวลาหาขวดน้ำยาหรือเลือกน้ำยาที่เราชอบเนี่ยมาใส่ให้มันยุ่งยากไม่ต้องมาซีเรียสว่าจะต้องเป็นซอลหรือเป็น freebase หรือว่าสัดส่วน พี จี วี จี อะไรแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยคือเอาง่ายๆแค่ดูว่าน้ำยาหมดเมื่อไหร่เราก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนั่นเองนะครับประหยัดเวลามากสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียเลยคือถ้าเกิดว่าใครที่แบบใช้เยอะจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยนะครับทำให้มันอาจจะเปลืองงบในระยะยาวมากกว่าพวกตัวเครื่องที่มันสามารถเปลี่ยนหัวเปลี่ยนน้ำยาได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับไม่ต้องเปลี่ยนคอยนั่นเองนะครับคือเอาง่ายๆไอ้พวกเนี้ยมันลดวิธีการบำรุงการรักษาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งไอ้ตัวเครื่องทั่วไปเนี่ยถ้าเราใช้งานในเครื่องที่มันเป็น cartridge แบบเนี้ยเราต้องเปลี่ยนหัวนะครับแต่ว่าบางตัวมันต้องเปลี่ยนคอยข้างในหรือที่ยากไปกว่านั้นก็คือถ้าเป็นเครื่องที่มัน advance มากยิ่งขึ้นนะครับมันอาจจะต้องเปลี่ยน accessory ข้างในค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไอ้แบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันมีอายุการใช้งานตายตัวนะครับแล้วก็พอเราใช้หมดเนี่ยเราก็ทิ้งได้เลยนะครับรวมถึงไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะนะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของการเปลี่ยนที่ผิดวิธีนะครับหรือว่าเรื่องของการรั่วซึมสำลีไหมหรือปัญหาอะไรต่างๆมากมายนะครับอาจจะต้องศึกษาเยอะในการจะใช้งานนั่นเองนะครับอีกหนึ่ง study case ก็คือไอ้เครื่องพวกนี้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะนะครับไม่ต้องพกตัวน้ำยาไม่ต้องพกคอยพก cartridge เปลี่ยนนะครับพกแค่ไอ้เครื่องนี้ชิ้นเดียวเนี่ยประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับแต่ข้อเสียคือพังแล้วพังเลยนะไม่ว่าตัวคอยพังน้ำยาหมดหรือแบตหมดเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขหรือ custom อะไรได้แล้วนะครับก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นเลยนั่นเองนะครับข้อต่อมาไม่ต้องทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับซึ่งถ้าให้ผมพูดกันตามตรงนะไอ้เครื่องพวกนี้นะครับ Argus แซด ทู เนี่ยข้างในเนี่ยมันอาจจะมีคราบน้ำยงน้ำยานะครับหรือว่าบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีน้ำยาตกค้างที่ตัวขั้วได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้เครื่อง Open เนี่ยมันอาจจะมีรั่วบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเราก็ต้องมาเคลียร์พวกคราบน้ำยาหรือพวกอะไรที่มันซึมอยู่ตลอดนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นพวกใช้แล้วทิ้งเนี่ยเราไม่ต้องโฟกัสอะไรเยอะนะครับเราอาจจะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะนะครับถ้าเกิดว่าน้ำยารั่วหรืออะไรนี่นั่นเราก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายเลยนะครับใช้หมดก็ทิ้งได้นะครับรวมถึงไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของการล้างการทำความสะอาดหรือว่าบางอย่างเนี่ยต้อง ล้างแท้งนะครับเหมือนแท้งพวกนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับถ้าต้องการ feel ที่สดใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องถอดแท้งออกมาล้างนะครับถ้ามันไม่แห้งก็ต้องมานั่งเป่านั่งอะไรทำให้การใช้งานเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าพอมันมาเป็นเครื่องนี้มันชิลมากทุกคนมันเหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลานะครับเน้นความง่ายแล้วก็ไม่ต้องมีความรู้อะไรเยอะนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยแบบไม่ต้องยุ่งยากนั่นเองนะครับเรื่องต่อมานะครับคือไม่มีขั้นตอนที่มันซับซ้อนนั่นเองนะครับถ้าเราจะคุยกันในเรื่องของความ common common เลยที่แบบปรับอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ปรับได้แค่ตัวลมอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะชิลในเรื่องของการใช้งานแล้วแหละไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าเฮ้ยมันต้องปรับกี่วัตต์อะไรยังไงนะครับไม่ต้องไปยุ่งเรื่องนี้ในเรื่องของการปรับแต่งใดๆเลยนั่นเองนะครับเน้นแค่การใช้งานที่มันง่ายปรับเท่าที่เราโอเคแล้วก็ใช้งานได้เลยแค่เปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่ต้องไปนั่งรู้อะไรเรื่องนั้นนะครับตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่เร่งรีบคือไปแค่ตัวเครื่องชิ้นเดียวลองไปเลือกกันเอาสำหรับเรื่องของการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายนะครับคือการพกพาที่ง่ายแล้วก็สะดวกนั่นเองนะครับซึ่งจุดเด่นอย่างหนึ่งของไอ้พวกใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันคือความเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับออกแบบมาให้มันพกง่ายใช้ง่ายนะครับซึ่งมันจะไม่เกะกะในเรื่องของการพกพานะครับไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าเยอะเพราะว่า material เสริมอุปกรณ์เสริมเนี่ยมันไม่มีเยอะนั่นเองนะครับถ้าเราใช้พวกตัวเครื่องพวกนี้มันอาจจะต้องมานั่งเติมในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะครับเช่นตัวขวดน้ำยาตัวคอยตัวอะไรต่างๆอยู่ในกระเป๋าเราให้มันยุ่งยากอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับเอาไปตัวเดียวเนี่ยมันจบเลยนะครับอีกอย่างที่เป็นข้อสำคัญเลยคือมันเปลี่ยนได้ทันทีนะครับถ้าเกิดว่าน้ำยามันหมดหรือแบตเตอรี่หมดกลางทางอะไรเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนใหม่แค่ชิ้นเดียวนะครับไม่ต้องมานั่งศึกษาอะไรเยอะอันนี้ก็คือหนึ่งในข้อดีที่ค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่ใช้งานใช้แล้วทิ้งนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของ budget ในระยะยาวมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวเครื่องทั่วไปแบบนี้แล้วเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยทุกคนไอเนี่ยมันต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับแต่ไอเนี่ยเราจะเจ็บแค่ช่วงต้นช่วงเดียวแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนแค่ตัวคอยแล้วก็น้ำยาเนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปตามที่เราใช้นะครับถ้าเราไม่ได้ขี้เบื่อมากสำหรับตัวน้ำยานะผมบอกเลยว่าประหยัดกว่าค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราอาจจะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้แล้วทิ้งมันเหมาะกับใครมากกว่ากันนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้ชี้นำนะว่าเฮ้ยคุณเหมาะกับใช้แล้วทิ้งไปใช้ใช้แล้วทิ้งไม่ใช่นะครับคือพูดให้เห็นภาพรวมว่าทำไมมันถึงสะดวกกว่าแล้วก็เหมาะกับเรามากกว่านะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเหมาะกับสไตล์ที่ custom ได้มากกว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่ชอบแบบสะดวกสะดวกสบายๆเนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราก็จะพูดในเรื่องของข้อดีเป็นหลักนั่นเองนะครับส่วนใครที่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในช่องคอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับส่วนใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท OKM Support นะครับทีมงานเราพร้อม support ทุกคนอย่างแน่นอนชอบพิมพ์กดไลค์ชอบมาก Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราสักคนละหนึ่งทีแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับคอนเทนต์นี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อใครไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับบาย